ไอ้ตรงนั้นระวังระวังหน่อย
เฮียสวัสดีครับเฮียนี่ครับนี่ใบเสนอราคาค่าเปลี่ยนหลอดไฟ LED High Bay ของ Rawee lighting ครับเฮีย
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวฉลาดเดิมนี่แหละดีแล้วขอบคุณนะเดี๋ยวทำงานก่อน
เดี๋ยวก่อนสิเฮีย
อะไร
ที่เฮียเรียกผมมาเพราะหลอดไฟเฮียเสียบ่อยไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยหลอดไฟมันก็เสียปกติป่ะเสียก็ทิ้งไปแค่นั้นจบ
เฮียครับ สิ่งที่เฮียเสียไปไม่ใช่แค่หลอดไฟนะเฮีย
แล้วอะไร
แต่มันคือโอกาสทางธุรกิจ
เฮียไฟดับไปแล้วครับ
โอ้ ไฟเสียอีกแล้ววะ
ใช่เฮียแต่งานเราต้องส่งวันนี้นะเฮีย
แล้วเฮียทำไงต่อครับเฮีย
โทรหาช่างบริษัทไฟดิ
เขาไม่เคยมาซ่อมเลยใช่ไหมเฮีย บอกว่าเสีย AR ก็ให้ทิ้งอย่างเดียว แล้วเฮียรู้ไหมครับ ไฟที่เฮียติดอยู่ทุกวันนี้ เฮียต้องเสียค่าไฟไปกับมันเท่าไหร่
ปีเป็นล้านเลยเหรอเฮีย
แต่ไม่เป็นไรนะเฮีย เพราะผมมาที่เนี่ยเพื่อช่วยเฮีย เพราะ Rawee lighting เราคือผู้ผลิตหลอดและโคมไฟ LED ในไทยที่ได้รับมอก.และมาตรฐาน ISO 50001 มีคุณภาพทนทานไม่ต้องปีนซ่อมบ่อยๆเรายังมีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการติดตั้งซ่อมเมื่อเฮียต้องการและเมื่อเฮียเปลี่ยนมาใช้ของ Rawee lighting เฮียจะประหยัดค่าไฟได้สูงสุดถึง 70% ต้นทุนเฮียก็จะลดลงเรารับประกันสูงสุด 5 ปีลงทุนครั้งเดียวเฮียก็ประหยัดได้อีกเยอะ และที่สำคัญไฟที่สว่างคือความปลอดภัยของพนักงานนะเฮีย
Rawee lighting คืออันดับหนึ่งผู้ผลิต LED ในไทย เพราะเราคิดว่า แสงสว่างคือความสุข